ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองกูพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic แล้ววันนี้เรามากันอีกแล้วกับ Content Reaction นะครับด้วยความที่มันมีคลิปหนึ่งของช่องกรรมกรข่าว ขอบคุณช่องกรรมกรข่าวด้วยนะ ขอบคุณคุณสรยุทธ์ด้วยนะ เอ่อมันมีคลิปหนึ่งที่เขียนว่าฟังคำตอบพิธาชัยธวัฒน์เสียใจไหมที่มหนึ่งหนึ่งสองพามาถึงจุดนี้ ถ้ายอมตอนนั้น <laughs> ได้เป็นนายกไปแล้ว ยาวมาก เอาประมาณว่า คือมันมีหลายคนพูดมาแหละว่าเฮ้ยถ้าถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยได้เป็นนายกได้เป็นรัฐบาลไปแล้วเสียใจไหมอ่า ก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาจะตอบว่าไงแล้วเอาง่ายๆว่าอยากรู้ไงตอบว่าไงเราจะไปดูไปพร้อมๆกันนะครับ
ผมจะขออนุญาตถามเลยไปถึงเรื่องนี้สักหน่อยนะ คุณสองคนเสียใจไหมว่าตั้งแต่โอ้โหหนึ่งหนึ่งสองที่ทำให้พวกคุณมาเจอจนถึงขนาดนี้นะ เอ๊ะตอนที่ย้อนกลับไปตอนที่คุณชาดาขอ ไม่ใช่ขอพูดในสภาดูเดือดมากเลย
อืม
คนทิ้งหนึ่งหนึ่งสองยกให้คุณเลย
อืม
เรื่องมันจะไม่มาถึงวันนี้นะ
ไม่ได้ไม่เกิดไม่มีอะไรที่จะ
เดี๋ยวนะทีละเรื่องคำถามคือคือที่คุณสรยุทธ์พูดอะแม่งไม่ใช่คำถามด้วยซ้ำนะแม่งคือคือเขา <laughs> ขอโทษนะ คือคุณสรยุทธ์พูดพูดมาว่าคุณชาดาเนี่ย เคยพูดในสภาว่าคุณถ้าคุณทิ้งเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมโหวตให้คุณเป็นนายกเลยคุณจะได้เป็นนายกเลยแล้วผมไปเป็นฝ่ายค้านก็ได้อ่าอันนี้คือสิ่งที่คุณชาดาพูด คุณซึ่งซึ่งคุณชาดาเขาเป็นแบบว่าสสท่านหนึ่งในภูมิใจไทยซึ่งตอนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไปแล้ว ซึ่งคุณสรยุทธ์ก็เอาตรงเนี้ยมาถามคุณพิธาว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณถอยหนึ่งหนึ่งสองอ่ะคุณอาจจะได้เป็นนายกไปแล้วก็ได้นะอย่างแรกเลยนะประเด็นคือเราต้องคุยกันก่อนว่าเราจะเชื่อในสิ่งที่คุณชาดาพูดไหมซึ่งส่วนตัวผมอ่ะไม่เชื่อ เออ ประเด็นคือคืออย่างนี้เวลาคุณชาดาพูดมามันจะมีคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อถูกไหมครับแต่ผมว่าไม่เชื่อซึ่งถามว่าทำไมผมถึงไม่เชื่อ เอ่อ จำได้ไหมครับตอนเลือกตั้งปีหกสองคุณอนุทินที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นหัวหน้าของคุณชาดาอีกทีหนึ่งอ่ะก็เคยพูดว่าจะไม่จับมือกับลุงตู่อ่าแต่พอหลังเลือกตั้ง ก็ไปจับมือนะครับแล้วก็บอกว่า ก็ถ้าไม่พอใจอ่ะครั้งหน้าก็ไม่ต้องมาเลือก ซึ่ง จากพฤติกรรมของพรรคภูมิใจไทยที่คุณอนุทินเคยทำไว้แบบนั้นเนี่ย ยังจะเชื่ออีกเหรอ <laughs> คุณจะมาบอกว่าไงคุณจะบอกว่าอ๋ออนุทินน่ะเขาโกหกแต่คุณชาดาเขาไม่โกหกเว้ยคุณจะมาพูดอย่างนี้เหรอมันต้องเชื่อนะก่อนนะว่าว่าว่าเขาพูดจริงแต่ส่วนตัวผมไม่เชื่อผมมีความรู้สึกว่าต่อให้คุณพิธาถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสองแม่งไม่โหวตให้อยู่ดีแหละเพราะว่าเอาจริงอ่ะตอนที่ เพื่อไทยกำลังจะข้ามขั้วเนี่ย มันก็มีการที่เพื่อไทยไปพรรคนู้นพรรคนี้แล้วก็ไปแถลงข่าวใช่ไหมครับ ส่วนแล้วก็พรรคการเมืองเหล่านั้นน่ะเขาก็พูดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะมันเป็นเรื่องของ เอ่อวิธีวิธีคิดด้วยวิธีคิดมันไม่ตรงกันมันไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งสองซึ่งดังนั้นน่ะไอคนที่บอกว่าเนี่ยถ้าถอยหนึ่งหนึ่งสองนะเป็นนายกไปแล้วผมว่ามันเป็นคำพูดคำพูดปั่นมากกว่าคำพูดให้ให้คนมีมีความรู้สึกว่ามันไอคำพูดเนี้ยมันเป็นคำพูดที่ออกแบบมาเพื่อให้ มีคนเข้าใจว่าพรรคก้าวไกลอ่ะคิดผิดที่ไม่ยอมถอยมหนึ่งสอง เออแต่ผมมีความรู้สึกว่า ผมว่าเขาคิดถูกแล้วแหละจริงๆอันนี้คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะเออ
แค่ต้องเสียใจครับ เราเป็นพรรคการเมืองใหม่ ตั้งมาแค่ สาม ปี ผมนำลงเลือกตั้งครั้งแรก เอาชนะเลือกตั้งได้
อืม
สิบสี่
อืม
ล้านเสียง เพราะฉะนั้นแน่นอนไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนอย่างเดียวนะ
อืม
เป็นการเลือกตั้งที่มีคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะมากเป็นประวัติศาสตร์ของคนไทย
อืม
ถ้ามองในมุมนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจ
อืม
นะครับ แล้วมันก็ผมก็ไม่ได้ เจาะจงว่ามันเป็นเพราะนโยบายนั้นนโยบายนี้ทำให้เราไม่ได้เป็นอย่างนั้น ผมไม่ค่อยได้เชื่ออย่างนั้น
ถึงแม้ในที่
จะหาว่าคุณพิธาตอบไม่ตรงคำถามเนี่ยไม่ได้เพราะคุณสรยุทธ์อ่ะแม่งไม่ได้ถามด้วยซ้ำแค่บอกว่าเอ้ยถ้ายอมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอาจจะมาแต่จะได้เป็นนายกไปแล้วก็ได้นะไม่เสียใจเหรออ่าคุณพิธาก็ตอบประมาณว่าไม่เสียใจเพราะว่าเราชนะเลือกตั้งในวันที่คนออกมาใช้สิทธิ์เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์นะนั้นไม่เสียใจโอเคป่ะ
สุดเขาก็ต้องหยุดอยู่ดีถูกไหม
หยุดยังไงครับอะไรหยุดครับ
โดยคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญน่ะ
เรื่องอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งสอง
อ๋อ ตอนนั้นมันก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าตอนนั้นมันเป็นปัญหาในสังคมอยู่นะตอนนั้น
อ๋อเขาเล่นประเด็นนี้ก็คือ เห็นไหมล่ะก็สุดท้ายแล้วอะ ศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งให้คุณหยุดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอยู่ดีอย่างนั้นถ้าหยุดไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะมันก็คือแบบ อ่ามันก็มันก็ควรจะหยุดตั้งแต่ประเด็นก็คือแบบอย่างที่พิธาพูดเลยไอ้เหี้ยใครมันจะไปรู้วะว่าว่ามันจะโดนหยุดหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเออพิธาก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตผมจะโดนศาลรัฐธรรมนูญเบรกหรือเปล่าแต่ว่ามันณตอนนั้นมันเป็นปัญหาเออผมว่าเขาก็พูดถูกนะไอ้เหี้ยใครจะไปรู้อ่ะคือ ไอ้คนที่คิดอะไรอย่างนั้นนี่คือ ผมว่าแม่งไม่ได้ไม่ได้มาจากคนที่ชอบพรรคก้าวไกลหรอก <laughs> ถูกไหมใครจะไปรู้อ่ะเออถ้าถ้ารู้ก่อนน่ะมันก็เขาก็คงไม่ไม่ดันหรอกถูกไหมแต่ ไม่มีใครรู้แต่ว่ามันเป็นปัญหาไงครับมันก็ต้อง อ่าพูดเอาขึ้นมาพูดถูกไหมไม่งั้นมันก็จะเป็นปัญหาไปเรื่อยๆถูกไหม
อืม
นะครับ มีคนเรียกร้องมี แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ด้วย เป็นเรื่องที่อาจารย์คณิต ณ นครใช้มาตั้งแต่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์อะไร
อืม ไม่ไม่ผมกำลังพูดถึงว่า
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า
ในที่สุดพรรคก้าวไกลก็ต้องหยุดความเคลื่อนไหว เรื่องหนึ่งหนึ่งสองไปจนถึงตอนนี้ถูกไหม
ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ถูก เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยถ้าคุณอ่ะไม่แก้แล้วหนึ่งหนึ่งสองป่านนี้เป็นนั่งในเป็นนายกแล้ว
หมอผม
คือคือมันก็พูดถึงอดีตไงซึ่งมันก็ผ่านมาแล้วไงประเด็นก็คือแบบเราเราไปแก้อะไรอดีตไม่ได้คือไม่ว่าไม่ว่าณตอนนั้นการถอยหนึ่งหนึ่งสองอ่ะมันจะผิดหรือมันจะถูกก็แล้วแต่สุดท้ายมันผ่านไปแล้วอะแล้ว
ผมผมไม่ได้นึกว่าผมไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มาตราใดมาตราหนึ่งอย่างนั้นหรอกครับผมผมรู้สึกว่ามีอะไรที่มันซับซ้อนไปกว่านั้นเยอะนะครับ
ไม่เชื่อ
สิ่งที่พูดได้นะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ตอนโหวตนายก ใช่ไหมครับโหวตนายกครั้งแรกเนี่ย
อืม
วุฒิสภามาประชุมสองร้อยคนจากสองร้อยห้าสิบคนในห้าสิบคนนั้นก็เป็นคนที่
อืม อืม
พูดกันอย่างยุติธรรมก็คือเป็นคนที่ออกรายการทีวีแล้วบอกว่าจะโหวตให้ผมใช่ไหมครับรวมถึงคนที่สัญญากับผม
อืม อืม
ในการเจรจาเบื้องหลังที่ไม่ได้ออกสื่อก็มีตั้งเยอะ
คือคือตอนนี้มันมันเริ่มที่จะ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วนะก็คือแต่แต่มันมันมีความเกี่ยวโยงกันอยู่คือคุณพิธาเขาก็พูดประมาณว่ามันไม่ใช่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรอกตอนที่สวเขาไม่มาโหวตอ่ะ เขาก็ไม่ได้ คือคือตอนที่คุยกับสวเนี่ยมันก็ไม่มีประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเลยเขาก็บอกว่าเขาจะโหวตให้แต่ว่าพอณถึงวันจริงๆเนี่ยมันสวมันโดนกดดันเยอะไงเออรับสายเยอะก็เลยไม่มาโหวตไม่สบายป่วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบไม่ได้เกี่ยวหนึ่งหนึ่งสองอ่า
เหมือนในหนังเลยมีกระดานเลยเนี่ย
ไม่ได้จินตนาการใช่ไหม
เลขาอดีตเลขานี่นั่งคิดเลยว่า
ไม่ได้คาดการณ์ใช่ไหมว่าอันนี้รับปากรับคำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ว่า ว่าสีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วมีสีส้มจะเป็นเขียวด้วย คือเราเรารู้จำนงจำนวนว่าไปถึงไหนผมก็บวกเลขเป็น <laughs> ทำให้
เพราะคือผมว่ากลับกลับมาเรื่องเสียใจเดี๋ยวคือคืออย่างนี้ครับ
เล็ก
อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันผ่านไปแล้ว
ขอบคุณคุณต๋อมที่ลากกลับมาเข้าประเด็น <laughs> คือคุณพิธานี่ผมว่าอาจจะ เกินเกินประเด็นไปนิดนึงแต่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าเอ่อผมว่าประเด็นมันควรจะอยู่ที่ว่าตกลงเสียใจหรือไม่เสียใจอ่ะเออกลับมาที่คำถามแรกที่คุณสรยุทธ์ถามแล้วมันแต่แต่ผมว่าแต่ไม่ได้ว่าคุณพิธานะคือเขาก็พยายามเล่าแหละว่าทำไมถึงไม่เสียใจแต่ผมว่ามันอาจจะ เลยไปนิดนึงนิดนึงแต่แต่ว่าคุณต๋อมนี่พากลับมาแล้วขอบคุณมากคุณต๋อม
คือ
ไม่คือถ้าเป็นทฤษฎีทฤษฎีที่คุณพิธาบอกก็คือ
คำคำถามคำถาม
ยังไงมันก็ไม่มีทาง
ใช่ครับแต่ว่าผมว่าประเด็นสำคัญมันก็คือ
อืม
มันก็ มีคำถามแบบนี้เยอะใช่ไหมครับว่าเสียใจไหมที่เดินมาถึงจุดนี้
อืม
ถ้าวันนั้นไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ ถ้าทำแบบนั้นก็จะไม่เป็นแบบวันนี้
อืม
นะครับผมคิดว่าประเด็นมันอยู่ที่หนึ่งเนี่ย เอ่อแม้ว่าวันนั้นอาจจะทำอีกแบบมันอาจจะจบเหมือนวันนี้ก็ได้
นี่ไงคิดเหมือนผมเลยก็คือไอไอไอคนที่ถามอ่ะเขาก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่ายอมหนึ่งหนึ่งสองอ่ะอาจจะได้เป็นนายกไปแล้วนะแต่เขาไม่ไม่คิดมั่งเลยเหรอวะว่าเฮ้ย ถ้ามันอาจจะเกิดเคสในในแบบที่ว่าต่อให้ยอมหนึ่งหนึ่งยอมเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอ่ะมันก็คงจะไม่ได้เป็นนายกอยู่ดีทำไมเขาไม่คิดในมุมกลับมั่งวะซึ่งผมว่าคุณพิธาเนี่ยเขาเขาใช้เวลาเขาใช้เวลานานมากนะในการอธิบายว่าทำไมต่อให้ถอยหนึ่งหนึ่งสองแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเขาก็ไม่ได้เป็นนายกอยู่ดีเนี่ยมัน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 ถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคุณอภิคุณพิธาเขาถึงอธิบายเยอะไงไม่ได้บอกว่าเขาหลุดประเด็นนะแต่เขาบอกว่าเขาอธิบายเยอะเอออยากให้คุณเข้าใจว่าเฮ้ยไอไอไอคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่ถามให้ด่าเฉยๆอ่า
ครับใครจะไปรู้
ไม่รู้
อืม
นะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้น แต่ว่าประเด็นที่มันสำคัญกว่าก็คือว่าถามว่าตัวเองเสียใจไหมในฐานะส่วนบุคคลเนี่ย
อืม
ผมเองคิดว่าผมจะเสียใจมากกว่านะครับถ้าสุดท้ายเนี่ยพรรคการเมืองของตนเองเนี่ยที่ที่ตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยเอ่อเลือกที่จะ
อืม อืม
เข้าสู่อำนาจ ด้วยวิธีการอะไรก็ได้ ด้วยวิธีการที่แม้จะไม่ถูกต้อง หรือด้วย วิธีการที่จะต้องยอมที่จะ ไม่ยืนยันในสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ควรจะเป็น
อืมอืม
เนี่ย ที่ที่คุณต๋อมพูดมาเนี่ยผมว่าแม่งถูกที่สุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า อ่าถ้าเกิดว่า สมมุตินะสมมุติว่าเหตุการณ์ที่เขาถามอ่ะมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะแบบว่าเอ้ยยอม เสียหนึ่งแบบยอมเสียจุดยืนไปเนี่ยก็ได้เป็นนายกไปแล้วแต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสิบสี่ล้านคนที่ เลือกคุณเอ่อเลือกพรรคก้าวไกลไปเนี่ยผมว่าประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะก็ไม่อยากให้ถอยเรื่องมหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่าเราต้องยอมรับว่ามันเป็นจุดแข็งของพรรคก้าวไกลนะที่เป็นพรรคการเมืองที่ยืนยันหนักแน่นว่าจะถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสองแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยเองอ่ะเขาก็ ไม่กล้าพูดอย่างตรงไปตรงมาใช่ไหมครับว่าจะไม่แก้ถูกไหมเขาก็ปัดปัดคือตอบไม่ตรงกันสักคนอ่ะพรรคเพื่อไทยอ่ะบางคนบอกแก้บางคนบอกไม่แตะบางคนบอกถามประชาชนก่อนอะไรเงี้ยคือมันมันตอบไม่เหมือนกันสักคนหนึ่งอ่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาอย่างไรกับประเด็นนี้ครับแต่พรรคก้าวไกลเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนว่าเฮ้ยเราจะแก้แต่ว่ามันไม่ใช่นโยบายหลักนะมันเป็นนโยบายหนึ่งแต่คนน่ะมันจะมักโฟกัสไปที่นโยบายนี้เพราะมันไปแตะเรื่องล่อแหลมไงซึ่งซึ่งกลับมาที่ประเด็นของคุณตอบมาผมผมเห็นด้วยนะว่า ถ้าวันนั้นแบบ ยอมถอยอ่ะไม่ว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาลอ่ะผมมองว่า พรรคก้าวไกลน่าจะไปอยู่ในจุดที่มันเสียใจมากกว่านี้เพราะว่า ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะด่าว่าเป็นแบบพรรคตบัดสัตว์ด้วยซ้ำอ่ะแบบเฮ้ยคุณลั่นไว้แล้วแล้วคุณมาทำอย่างนี้ได้ไงอะไรเงี้ยถูกไหมอันนั้นผมมองว่า ไม่น่าจะมีอะไรให้เสียใจและเราเชื่อว่าเขาก็น่าจะทำถูกแล้วที่เขายืนยันว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาเคยลั่นไว้อะเนาะถูกไหม
นะครับ
อืม
แล้วประเด็นที่สองคือผมคิดว่า ผมจะเสียใจมากกว่านะถ้า ในวันที่ เราเป็นทำงานพรรคการเมืองวันนั้นในวันที่เราเป็นผู้แทนราษฎร แล้ว เราไม่กล้าที่จะเสนอความเห็น หรือเสนอทางออกให้กับสังคม
อืม
อืม
ซึ่งเราเห็นว่ากำลังมีระเบิดเวลาอยู่ และเราเห็นว่า
ซึ่งยังยืนยันอยู่เป็นระเบิดเวลา
หนหนทางนี้
อืม
มันเป็นหนทางที่จะ ยุติหรือถอดชนวนระเบิดเวลาเพื่อไม่ให้สังคมไทยเดินไปสู่จุดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม อืม อืม
อันนี้ผมจะเสียใจมากกว่าถ้าเราไม่ไม่ใช้โอกาสของเรา เสนอความเห็น
อืม
ของเราไปแม้จะมีคนไม่เข้าใจเ
อืม
อืม
ข้าใจไม่เข้าใจยอมรับไม่ยอมรับนั่นอีกเรื่อง
อย่าง ก็คืออย่างน้อยถึงแม้ว่าจะไม่ได้แก้ แต่อย่างน้อยได้พูดได้เสนอความเห็นได้ได้ดันอะเอาง่ายอย่างน้อยได้แบบ ได้ได้ยืนยันในสิ่งที่เราคิดอะมันก็ยังดีอะใช่ไหมเออมันก็ยังดี ดีดีกว่าแบบเข้าไปแล้วก็แบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งโอ้ยเอาไงดีว่าโอ้ยโดนขัดโดน
เรื่องนึงแต่ผมคิดว่า อันนี้น่าเสียใจมากกว่าถ้าเราคิดเราไม่ทำ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราคิดแต่เรื่องตัวเองว่า
อืม
ถ้าทำอย่างนี้จะเสียคะแนนความนิยมถ้าทำแบบนี้จะไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
ผมก็รู้สึกว่าแล้วเราจะมีพรรคการเมืองแบบนี้ทำไม
เข้าใจอ่ะอืม
ถูกไหมครับ
แต่ว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจนะพี่นะเพราะว่าเราก็ทำกันเต็มที่
อืม อืม
ในในสิ่งที่เราเชื่อในสิ่งที่เราพยายามทำ
อืม
แล้วก็รักษาจุดยืนไว้ไม่ใช่ว่า ขายวิญญาณให้ซาตานแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นได้อย่างที่
มาแล้วประโยคขายวิญญาณให้ซาตาน อันนี้เนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเดือดเป็นร้อนกับคำว่าตบัดสัตว์นะคุณพิธาก็เลย ไปให้สัมภาษณ์คือไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวกันหรอกแต่ว่าคุณพิธาก็ พูดเรื่องคำว่าขายวิญญาณให้ซาตาน <laughs> ซึ่งคนฟังอ่ะก็มีความรู้สึกว่าอ๋อเพื่อไทยไม่ชอบคำว่าตบัดสัตว์ใช่ไหมได้งั้นเปลี่ยนเป็นขายวิญญาณให้ซาตานละกัน <laughs> เออ
ที่
ไปเอามาจากไหนเนี่ยขายวิญญาณให้ซาตาน
จำไม่ได้ Time Magazine ป่ะเนี่ยมีใครขานมีใครเขียนอะไรเป็นภาษาอังกฤษแล้วผมก็
อืม
แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยแต่ว่าอย่างที่บอกเคยเฉลยไว้ในไทยรัฐแล้วซาตานมันก็คืออีโก้ของผมความโลภของผมความอยากจะเป็นของผม
อืม
ผมก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าผมก็รู้
เออมันไม่มันเขาเรียกว่าอะไรนะขายวิญญาณให้ซาตานมันไม่ได้หมายมันมันไม่ได้หมายถึงการที่พรรคเพื่อไทยไปขายวิญญาณให้กับอำนาจเก่ามันหมายถึงการขายวิญญาณให้กับตัวเองให้กับ อีโก้ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
รู้สึกว่าที่เลือกตัดสินใจมาแบบเนี้ยย้อนหลังกลับไปดูก็ก็จะตัดสินใจแบบนี้ถูกต้องแน่นอนว่า
อืม อืม อืม
มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงเยอะแยะที่ควรที่อยากจะที่เราอยากจะเข้าไปช่วยทำช่วยแก้นะครับเรื่องค่าเงินเฟ้อตอนนี้สูงสุดในรอบสิบสามปีเรื่องหนี้สาธารณะเรื่องหนี้
อืม
ครัวเรือนพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องรีบเข้ากระบวนการแล้วก็รีบแก้ไขให้โดยด่วนดีเซลวันนี้สามสิบสามแล้วเบนซินสี่สิบห้าแล้วอะไรพวกนี้ผมก็อยากจะถ้าอยากจะเป็นนายกหรืออยากจะที่จะมีอำนาจในการบริหารก็เพื่อที่จะรีบเข้าไปแก้ไขสิ่งที่มันทำแล้วยังไม่ได้รับการแก้ไข
อืม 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 แต่วันนี้คุณโดนอีกคดีหนึ่งไงคดีจัดการชุมนุม
อ๋อ แฟลชม็อบ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วมีคำพิพากษาจำคุกหกเดือน
สี่
แต่สี่เดือนจะให้รอลงอาญา
ถูกครับ
ซึ่งกฎหมายเลยกำหนดคุณจะสิ้นสุดความเป็นแคนดิเดตไปเลยจนกว่าคำพิพากษาจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ครับซึ่งอุทธรณ์อยู่ครับ
ซึ่งเคสเนี้ยมันมันมันเคยมีคนที่มาคอมเมนต์ในช่องผมไปแล้วนะว่าเอ้ยคุณพิธาเนี่ยโดนตัดสิทธิ์จากการเป็นแคนดิเดตไปแล้วเพราะว่ามีคดีความซึ่งซึ่งซึ่งผมก็พยายามถามคนที่มาเมนต์นะว่าแบบคดีความอะไรวะบอกหน่อยซึ่งแบบเขาก็ไม่ยอมมาบอกผมก็ อ๋อ ก็คือคดีนี้ใช่ไหมคดีแฟลชม็อบว่าเออโดนศาลตัดสินให้ถูกจำคุก ซึ่ง โดยอัตโนมัติเนี่ยความเป็นแคนดิเดตเนี่ยก็จะ หายไปจนกว่ามันจะมีคำสั่งใหม่ออกมาถูกไหมครับ อ่า ซึ่งพิธาก็บอกว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังอุทธรณ์อยู่ แต่ด้วยความเคารพเลยนะ เอ่อ ต่อให้ไม่มีคดีเนี้ย พิธาก็ไม่น่าจะได้เป็นนายกอยู่ดีไหม เพราะว่าสมัยนี้คุณชัยธวัฒน์ก็พูดอย่างชัดเจนแล้วว่าจะไม่ไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยถูกไหม ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าไม่ว่าจะมีคดีนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าณในสมัยนี้เนี่ย คุณพิธาก็ไม่น่าจะได้เป็นนายกอยู่ดี แล้วถ้ามียุบพรรคอีกก็จะโดนตัดสิทธิ์อีก มันก็ ไปกันใหญ่ ดังนั้นผมมองว่า เคสนี้ไม่น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างเดียวที่เราเห็นในเคสนี้คือกลัวพิธาแบบ สุดๆอะ มันเลยต้องล็อกไว้แบบสองชั้นสามชั้นอะ แบบให้มั่นใจว่าเองไม่ได้ขึ้นแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ล็อกชั้น อ่า คดีแฟลชม็อบ ล็อกชั้นคดี แบบยุบพรรค ล็อกแบบเรียกว่าอะไรอะ ไม่ให้เป็นอะ เออ เรียกว่าไม่ให้เป็นอะ เอาง่ายๆ
อยู่ระหว่างอุทธรณ์
อยู่ระหว่างอุทธรณ์แล้วครับเริ่มอุทธรณ์แล้วครับก็คือมันมีหลายหลายเรื่องที่ต้องต้องดูเช่นเทียบฎีกาในอดีตพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่อันที่หนึ่งก่อนการรวมตัว
ถูกไหม อันนี้คือคดีจัดแฟลชม็อบ
ถูกต้องอันที่หนึ่งรวม
หลังจากพรรคถูกยุบใช่ไหม
อันนั้นคืออนาคตใหม่นะเดี๋ยวประชาชนเข้าใจผิด
เออ อ่าอนาคตใหม่ถูกยุบ
เออหกสองก็สองรอบในห้าปี
เออ อ่ะ
คราวนี้เนี่ยการการชุมนุมโดยสันติเนี่ยมันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญและเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยผมใช้เวลาไปสี่สิบห้านาที
อืม อืม อืม
เขาเขาก็พยายามพูดว่าเขาไม่ผิดคดีแฟลชม็อบไปแหละอ่ะซึ่งมันก็ไปว่ากันในศาลแต่ว่าอย่างที่บอกอะเรื่องการเมืองมัน มันยังไม่เห็นทางเลยว่าสมัยนี้พิธาจะเป็นนายกได้ไง
ระหว่างนี้ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาเป็นอย่างอื่นเนี่ย
อ่ะก็กระทบแน่นอน
เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเสนอคุณพิธาไม่ได้นะ
ก็กระทบปฏิเสธไม่ได้ครับแต่ว่าก็คิดว่าโดยปกติเนี่ย กระบวนการอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งปี
อืม
ไม่ไม่เกินหนึ่งปีก็น่าจะทราบผลอุทธรณ์
อืม อืม
เดี๋ยวนะอุทธรณ์ไม่เกินหนึ่งปีแต่ถ้าเกิดว่าคดีคุณเศรษฐาถ้าถ้าคุณเศรษฐาหลุดมันก็ไม่ถึงปีมันก็ยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์อยู่ไม่ใช่เหรอ เนี่ยอันนี้อันนี้เขาหมายความว่าแบบเขาเขาพูดในเคสที่พรรคก้าวไกลจะไม่ถูกยุบแล้วก็จะส่งคุณพิธาเป็นแคนดิเดตอีกรอบนึงใช่ไหมอันนี้เขาหมายถึงงี้ใช่ไหม
อันนี้ถามเผื่อว่าถ้าเกิดเขาเกิดคุณเศรษฐา ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตูมตามเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ก้าวไกลไม่มีแคนดิเดตเสนอนะ
ยกเว้นยุบสภาก็คือถ้าเกิดในกรณีนี้ก็คือมันต้องตามตาม list ที่มีอยู่
อืม
ถูก
ใช่ไหมฮะเพราะก้าวไกล
อ๋อ get แล้วก็คือจำจำได้ไหมที่ผมบอกว่าถ้าคุณเศรษฐาหลุดเนี่ยมันก็จะเกิดการยุบสภาอ่าซึ่งคุณพิธาบอกว่านี่ไงเอ่อถ้าเกิดว่ามันมีการยุบสภาได้ไหมกว่าจะเลือกตั้งอะไรเงี้ยมันก็แต่แต่เดี๋ยวนะถ้าคุณเศรษฐาหลุดช่วงนี้แล้วยุบสภา ไอ้คดีนี้มันก็น่าจะยังไม่อุทธรณ์ไม่จบอยู่ดีเพราะว่าเขาบอกว่าน่าจะประมาณปีนึงถูกไหมซึ่งซึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมันเริ่ม เมื่อไหร่แล้วมันจะไปจบเมื่อไหร่ปีหนึ่งไงแต่แบบแต่แต่เขาเรียกว่าอะไรไงคือจะบอกว่ามันใกล้ที่จะจบแล้วใช่ไหมไอ้คดีแฟลชม็อบเนี่ยแล้วก็ยุบสภาพอดีแล้วก็แบบเศรษฐาหลุดแล้วก็ยุบสภาแล้วก็คดีแฟลชม็อบก็คือหลุดพอดีแล้วก็คุณเศรษฐาก็ได้เป็นแล้วก็คุณพิธาก็ได้เป็นอ่าแคนดิเดตอีกรอบนึงถ้าไม่โดนยุบพรรคซึ่งมันมันมันไม่น่าเกิด <laughs> มันไม่น่าเกิดขึ้นได้ใช่ไหมถ้าให้ผมเดาสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันน่าจะถูกยุบพรรคแล้วคุณพิธาก็ปิ้วไปอ่าแล้วแล้วคุณเศรษฐาเนี่ยอ่ะถ้ารอดก็โอเครอไปสามปีสี่ปีแต่ถ้าคุณเศรษฐาหลุดปุ๊บนั่นหมายความว่าอาจจะต้องมีการเลือกตั้งในช่วงที่พรรคใหม่เนี่ยยังแบบยังวุ่นวายกันอยู่อ่ะซึ่งมันก็โอ้โหมันจะขนาดนั้นเลยเหรอผมว่ามันมันไม่น่าถึงขนาดนั้นมั้งมันมันน่าจะเศรษฐาคือมันน่าจะเอ่อมันน่าจะโอเคกว่าไหมถ้าเกิดว่าคุณเศรษฐารอดแล้วก็เออไปตามครรลองอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าพรรคพรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วคุณเศรษฐาหลุดแล้วก็มีการยุบพรรคโอ้โหตอนนั้นการเมืองนี่จะลุกเป็นไฟเลยนะ
ไกลเสนอคนเดียว
ครับ
ไม่มีคนสองคนสามเลย
ไม่มีครับ
อย่าอย่าเพิ่งคิดไปไกลเลยเอาคดีสามลุงอะฮะ
ไม่นี่
<laughs> ใช่ไหมเมื่อกี้อะคิดคิดคิดไปไกลเพราะว่ามันมันมันจะต้องแบบผ่านเรื่องยุบพรรคไปก่อนซึ่งซึ่งซึ่งผมก็คิดเหมือนคนดูแหละว่ามันรอดยากแล้วอะ
เผื่อไว้ไง
ใช่พี่แหมพี่พี่ยุทธพูดถูกการเมืองตอนนี้มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะมันพลิกได้ตลอดใช่ไหม
มันอะไรมันไม่มี ไม่มีใครรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหม
ถูกถูก
อันนี้เราก็ต้องคิด scenario คุณเป็นชอม scenario อยู่แล้ว
ถูกครับผม
พรรคคุณอ่ะ
ครับผมคิดไว้อยู่แล้วครับแล้วยิ่งมิถุนายนนี้เดือนนี้สิบสองสิบแปดสิบเก้ายี่ยี่สิบกว่ามีพรบนั่นอีกเป็นเดือนที่มันพลิกผันได้ตลอดเวลา
อืม อืม
ก็สรุปสั้นๆก็คือผมคิดว่ายังไงพรรคก้าวไกลน่าจะรอดยากคิดว่าน่าน่าจะโดนแต่คุณเศรษฐาเนี่ยอันเนี้ยเดายากเพราะแต่รู้รู้ผมผมรู้อย่างเดียวคือเคสของคุณเศรษฐาเนี่ยถ้าคุณเศรษฐาหลุดจริงนั่นหมายความว่าอ่าพรรคฝั่งอนุรักษ์นิยมต้องการให้ยุบไม่ได้ต้องการยุบสภาหรอกอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการยุบสภาถ้าคุณเศรษฐาหลุดเนี่ยยุบสภามาแน่นะครับอุ๊งอิ๊งก็พูดเป็นนัยๆแล้วอ่าซึ่งถ้าถามว่าหลุดไหมผมว่าหลุดยากผมว่าเป็นเพราะว่าเรื่องเรื่องคุณเศรษฐาเนี่ยมันเรื่องใหญ่ครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสุดท้ายแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการการันตีเลยว่าช่วงเดือนมิถุนายนนี้การเมืองร้อนแรงสุดๆนะครับจับตาดูให้กันให้ดีๆซึ่งช่องเราก็จะมีการอัปเดตเรื่องเด่นประเด็นดังมาให้ตลอดเนาะอ่ะก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนรายการก็เข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย